ที่ร้านหลามางวดก้อนนี่ก็ได้ใส่ร่องมึงอยู่หรอก
ครับ ครับ เป็นจังไดพ่อในเรื่องของ
ก็ ก็ดีอยู่
อ่าใส่แล้วไอ้กิน
มันมันก็กินหอมดีมันก็บ่เหม็นบ่อับ
ครับ
ชื้นปานใดนะ
ครับ
แล้วเทิงมันขาเชื้อในในในฝุ่นในขี้มันนั่นล่ะนี่ล่ะขี้ก็บ่ทันเมียนเลย
ครับ ครับ
เอา เอาตักออกมาจังซี่ก็ไปฉีดนี่ล่ะหัวเชื้อนี่ล่ะหัวเชื้อนี่ล่ะใส่นี่
ครับฉีดหัวเชื้อ ครับ
สีดเลยมันง้ออยู่นี่ก็สีดได้
ครับ
หัวเชื้อซุนี่ มันหอม
ครับ
มันนั่นเป็นคือจังยาปรับอากาศนี่ไหม
ครับ คันพี่น้องว่าอ่าฉีดแล้วปุ๋ยส่วนนี้ใส่ได้บ่ นะครับร้านหลากะคือบอกได้เลยว่าสามารถเอาไปใส่ได้เลยบ่ต้องไปหมักอีกครับบ่ต้องผ่านกระบวนการหมักอีก
ได้มัน แมน
เพราะว่าหัวเชื้อครับ
เพราะว่าหัวเสียยองมันแล้วเด้
เป็น ครับ
มันจะเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไปเลยดิ
ครับ พ่อบอกยาวๆพี่น้องฟังหน่อยอันปุ๋ยหมักกับปุ๋ยเคมีอันใด
โอ้ยกับปุ๋ยหมักนี่แหละดีกว่าเนาะ
ครับ
ปุ๋ยเคมีมันเป็นสารมันทำให้ดินดินเป็นตะกอน
ครับ
สารเคมีสารพิษตกค้างเนาะ
ครับ
ดินมันจะเป็นแฉะแฉะแค่แขมันสิบ่งามเลยดิ
พ่อใส่เทียท้องเทียนี่คิดว่าดินนี่ปรับสภาพได้ยาวยาวบ่พ่อ
ยาวครับไปเบิ่งในสวนผมเลยผมใส่สองเทียท่าน
ใส่ท้องเทีย
ครับ
เอา ไปเบิ่งก่อนพี่น้องครับก่อนสิได้เห็นว่า อ่าดินนี่ปรับสภาพได้ดีส่ำใด ครับ
ผมก็ปลูกหญ้าปลูกกล้วยปลูกหยังใส่มันปรับสภาพดีอยู่ดินน่ะนะ
ครับ
เนี่ยในสวนนี่
คือนี่สันพี่น้องครับมื้อนี้กันหลานหลาอิงในเรื่องของความเป็นปุ๋ยหมักน้ำครับหลังจากที่
นี่เรายังสิเราเห็นบ่นี่
ครับ
เห็นบ่นี่ ยังสิเราใส่เสียทองเสียทันทีนี่บ่ได้ใส่ดูดินี่มันจะได้หลายปีพร้อมนี่
ครับ ครับ
มันสิงามจังสิล่ะหญ้า
คือสูตรนี้เป็นสูตรสวนที่เป็นออกมาจากคอกมูลงัว
แมนจากของงัวเบิด ร้านหลาวมาฝากแล้วนี่
ครับ
แต่ว่าก็สิค่อยไปซื้อมาอีกอยู่ดอกจากบริษัทเพิ่น
ครับ
ที่เพิ่นโฆษณามาแม่นแพงก็ต้องซื้อเพราะว่ามันสิได้มาบำรุงดินนำถังนี่ก็สีดได้ทั่วคอกนี่พอดี
ครับ นี่ ครับ
มันมันคอกใหญ่เติบอยู่
ครับ
มันก็เลยได้ทั่วพอดีตัวนี้ มันก็เป็นตัวปรับขจัดความเหม็นพร้อมนะ
ครับ
แล้วก็มันเป็นจุลินทรีย์ที่ทำให้ย่อยสลายเร็วอีกเนี่ยนะ
ครับ
จังซี่แล้วมันบ่เป็นตะมุนเด้มันก็มุนไว้ๆ
ครับ
ผมก็ได้ตักออกตักออกกองไว้ก็ใส่หัวใส่สวนไปเลย
ครับ
คันว่าสัญญางเขาบ่ได้เด้อนี่เด้อสิบอกเลยคอกนี่
ครับ
มันสิแม่งหลายที่สุดเลยในคอกงัวนี่
ครับ
คอกได้แฉะๆนี่จื้นๆแห้งคัก
อืม
นี่คอกผมบ่แฉะปานใดนี่นี่
ครับ
เพราะว่าผมคอยกวาดต้อมคอยเมียนซุมื้ออยู่
ครับ นี่
คันแฉะหลายงัวเฮาก็สุขภาพก็บ่ดีไปซะแล้ว
ครับบอกให้พี่น้องฟังได้พอครับขันของงัวแฉะ
แม่น ก็ทำให้งัวเล็บเน่าเล็บเปื่อย
ครับ
แม่นเฮาฉีดยาก็บ่อยู่คันคอกแฉะนะ
อืม
บ่บ่ใครอยู่นะ
ครับ
ผมก็เคยเจอมาแล้วผมก็เคยเลี้ยงมาอยู่แต่โดนๆก็ได้
ครับ ครับ
แต่ว่าก็หมอก็มาเริ่มเลี้ยงอีก
ครับ
ก็เลยจักสูตรมันอยู่
ครับ
คันคอกงัวแฉะมื้อใดก็คือเล็บเน่าเล็บเปีย
ครับ
ปากเปียขึ้นมาโลดงัว
อืม
มันต้องเฮาทำความสะอาดมัน
ครับ
คันอยากให้งัวเฮาสมบูรณ์สุขภาพดีงามขายได้ราคากะต้องบริบัตินี่แหละ
ครับ
ต้องทำความสะอาดคอกเมียนคอกเมื่อนี่ก็สาธิตให้พี่น้องเบิ่งว่าฉีดวิธีฉีดฉีดจังใด
ครับ ครับ
ถ้าพี่น้องอยากติดตาม
ครับ กับหัวเชื้อพ่อ
ครับหัวเชื้อตัวนี้ที่ร้านหลาได้ออกมาให้ทดลอง
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องอยากให้ร้านหลาไปหา
ครับจังค่อยติดต่อเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็ เออจังติดต่อกับผมก็ได้กับร้านหลาได้เบอร์โทรร้านหลาก็มีอยู่
ครับ ครับมื้อนี้กับมาแวะกับทางพ่อครับ สุดท้ายและท้ายสุดพ่อครับ ยิ้มหวานๆผ่านกล้องแล้วก็หมูเมื่อยบายลาพี่น้องนะคัรับ
คร บบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บายบายลาไปแล้วครับ